ผมพากล้อง Sony Alpha 7 Mark V ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ มางาน ADVAN X MF Ghost Presented by Tofuya กล้อง Sony Alpha 7 Mark V เพิ่งได้มาตะเกียถ่าย unbox เสร็จปุ๊บ เสร็จแล้วก็พุ่งตัวมาที่งานนี้เลย ติดเลนส์ FE 24-70 f 2.8 GM Mark II ใช้ไฟ amaran Ray 120c เป็นแสงหลัก อันนี้ก็ไฟใหม่เพิ่งเปิดตัวเมื่อวานนะครับ ใช้ขา Monopod YC Onion Pineta Pro เป็นขาตั้งไฟนะครับ และใช้แบตตัวแรงที่เป็นทั้งด้ามจับ amaran Peak ผมใช้เวลา setup ไฟ amaran Ray เข้ากับ amaran Peak และกาง Octodome 30 ในเวลาไม่ถึงนาทีนะฮะ ติดเข้ากับขาตั้ง Monopod YC Onion Pineta Pro ที่มีระบบยืดหดได้อย่างรวดเร็ว ผมถอด grid และผ้า soft ด้านหน้าออก เพื่อให้ได้แสงที่เป็นสไตล์แบบดิบๆ แรงๆ เท่ๆ เข้ากับสไตล์งานนะฮะ เริ่มต้นนี่คือถ่ายย้อนแสงพระอาทิตย์ตอนเย็นๆ ได้แบบฉ่ำๆเลย Creative Look ของกล้องที่ผมใช้คือ Creative Look FL2 ซึ่งจะได้ความรู้สึกเหมือนฟิล์ม ผลภาพก็จะเข้ากับงาน Tofuya เลยฮะ พอ setup ทุกอย่างเรียบร้อย ผมก็เดินเที่ยวในงาน ถ่ายรูปน้องๆ Angel ของงาน น้องๆ Angel เนี่ยมากันหลายคนเลยครับ และผมก็พาน้องมุกเนี่ยมาถ่ายกับรถสวยๆ เท่ๆ ไฟ amaran Ray เนี่ยเป็นไฟที่ได้แสงใกล้เคียงกับแสงพระอาทิตย์นะครับ หน้าน้องมุกจะฉ่ำสวยใส ไม่ว่าแสงพระอาทิตย์เนี่ยจะน้อยลงแค่ไหนก็ตามที หรือคุณจะไปถ่ายในจุดที่ไม่มีแสง และ AI Auto Focus ของกล้อง Sony Alpha 7 Mark V เนี่ยก็เข้าตาแบบจิกหนึบแน่น แม่นยำไม่มีพลาดเป้าเลยครับ ขอบคุณคุณบุ้งผู้จัดงาน และออกแบบฉากเท่ๆของ Tofuya นะครับ ถ้าคุณไปพร้อมอุปกรณ์ชุดนี้นะสำหรับการถ่ายงานอีเวนต์แบบนี้ ผมบอกเลยครับ มันถ่ายสนุกและง่ายมากๆ แล้วเจอกันงาน Tofuya อีเวนต์ถัดไปนะฮะ บอกเลยว่าสนุกแน่นอน